นะคะเป็นเด็กนักเรียนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์
โอ้ไม่สมประกอบ
และไม่ค่อยฉลาดนะคะ เขาอะชอบเอาของผู้หญิงอะของแต่งตัวผู้หญิงอะมาใส่
เว้ย
อย่างเช่นเวลาแต่งตัวนะคะเขาชอบเอาที่หนีบกระโปรงของผู้หญิงอะมาหนีบกางเกงของเขาอะค่ะ เอาเวลาเข้าเรียนเขาจะตั้งใจเรียนนะคะ
<laughs>
เขาจะตั้งใจเรียนนะคะแต่วันนี้เขาลืมเอาปากกามา เขาไปเอาปากกาจาก จากแปนะคะยืมมาใช้แล้วก็ บังเอิญว่าเขียนไปเขียนมา น้ำหมึกก็หมดเขาก็เลยไปยืมดินสอจากคุณวาค่ะ เขียนไปเขียนมา
ไม่พกปากกาของตัวเองเลย
ไส้ก็หมดก็เลยไปยืม
หมดทุกอย่าง
ก็เลยไปยืมกบเหล่าของเอค่ะบังเอิญว่าเสียซะอีก
<laughs> อ้าว
ก็เลยไปยืมของยาต่อ ค่ะโดยข้อความที่เขาเขียนเยอะมากเกินไปนะคะเลยต้องใช้ที่หนีบกระดาษมาหนีบเพราะว่า ข้อความเยอะนะคะ
ออนนิบกระดาษ อย่าไม่ได้เอา
โดยที่เขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะคะเขาจะเน้นข้อความ
ไม่จริง
เขาจะเน้นข้อความที่ว่าเน้นเน้นนะคะเน้นให้ขีดเป็นสี
โอ้ยอย่าเน้น
ค่ะ บังเอิญเขาไปเห็นสุรานั่งเล่น
บังเอิญหลายเรื่องเนาะ
เขาเล่นอยู่นะคะเขาก็เลยขอไปแจมด้วยคนก็เลยเล่นกันเมามันเข้าขากันดีนะคะ